ถึงอยู่ดี ตายแน่
อันนี้มึงเสียงดังไง
อ่ะนี่นี่คือเสียงปกติ แน่นอน แม่งอีก
เนี่ยถ้าพูดเนี่ย
อีกนิดอีกนิดเดียวก็จะถึงแล้วแม่งถึงอยู่ดีที่ ปรับเลย
เฮ้ย มึงต้อง
อ่ะแค่สิบแปดนาทีไม่น่าจะนาน
เฮีย
กู
โอ้ย อยากกรีด สิบแปดนาที
อืม
วิปลาส
เฮียชื่อหนัง
แล้วแบบ ไอ้ จังหวะนั้นคือนรกแตกมากแล้วยิ่งแบบ ยิ่งแบบเราไม่ได้เตรียมตัวดี ๆ ด้วยไง ว้าวุ่นเลย ไม่
จะอ้วกวะ
อืม
ไม่ไหววะอย่างเงี้ย
มันกูไปปรับภาพมันดูดีกว่าเดิม
อืมทำไมภาพมันสวยขึ้นวะเนี่ย
อืม สมจริงกว่าเดิมแน่ไอ้เหี้ย
อย่าเลยเฮีย ขอร้อง
ทำไมไม่วาทำหน้าอย่างนั้น <chuckles> มันต้องกินแมวตัวนี้ มิ้งชอบไอ้ตัวนี้มากเลย ไหนว่าแมวกู มี
ก็แค่สิบแปดนาที
มันสิบแปดนาทีที่ทรมานที่เฮีย
อืม
มันจะตายแล้ว
มันเห็นอะไรเดินผ่าน
มันเล่นแค่ สิบแปด นาทีเองอะเกมนั้นน่ะ
ใช่
อืม
เล่นเสร็จ refund เลย <chuckles>
ไม่จะจบสิบแปดจริงๆหรือเปล่าก่อน
สิบแปด นาทีในเกมเปล่า <chuckles>
ในชีวิตจริงเนี่ยแหละ เอ้ยในเกมในเกม
อืม พยายามไม่พูดเลยนะ
สิบแปด
<coughs>
นาทีในเกมเราอาจจะเล่นเป็นชั่วโมงก็ได้
ไอ้ชิ้นนี้แม่งโดนหนักสุดเลยกูไม่เคยเห็นใครมาถึงแล้วโดนเหี้ยขนาดนี้ เสียงมึงมาเครื่องบินอีกแล้วเหรอมึงไม่ไปทางอื่นมั้งเนี่ย
ไม่รู้ คือเขามาเดินผ่าน
น่าจะไม่ว่า เพราะมิ้งไม่ได้กดเข้าไปดู มิ้ง มิ้งไม่ชอบ แต่วันนี้เล่นนะ แต่ไม่ชอบ เล่น Cry of Fear
มีป้ายด้วย
มิ้งมีนัดสตรีมกับน้องเขาไง
เลี้ยวซ้าย
อืม
เลี้ยวซ้าย
อืมเลี้ยวอยู่
โอ้โห
มันมืด
มึงจะมืดก็มืดอย่างนี้นะ
ใช่กองซาด้วยชัดเลย
ไซเลนเฮดปะ
ใช่
กูไม่สามารถที่จะหาคำอธิบายได้กับเกมเหี้ยนี้กูพูดจริงนะ
อืม
ว่าตกลงแล้วเกมที่มันต้องการสื่อเช่นอะไรกันแน่
เกมเกมนี้ไหม
มันก็แค่เกม
พี่เคยเห็นวิ่งอยู่ไอ้นี่
ให้เราเล่นผ่านมัน
ตอนทำอาจจะดัง
โดยไม่ส่งเสียงดัง
มันคือเกมอะไรอ่ะอืมนะ
โอ้ย
War Thunder อ๋อ
แม่ง
มันก็ได้ยินเสียงอะไรสักอย่าง
เป็นแบบเครื่องบินเครื่องบินยิงกันใช่ไหม War Thunder
เชี่ย
มึงไม่เคยมีแบบนี้นะ
อ๋อมีทั้งรถถัง
มึงไม่เคยมีแบบนี้นะ
มีทั้งรถ มีทั้งเครื่องบิน
น่าจะรอบ
เออ
สัตว์
สอง
ไปยิงกันสงคราม
แม่ง อีเวนต์ใหม่ไอ้สัตว์
ไม่แต่แต่เกมเกมเกมบางเกมมันอาจจะ stream แล้วเอ่อหลุดเดี๋ยวมิ้งมิ้งต้องดูก่อนว่า
อืม
stream แล้วมันจะหลุดเปล่าเปล่าเสียงหลง
ใช่ปะ
เหมือนน้องมิงกำลังบิ้วพี่อยู่เลย
ฮะ
ป่า
Bruh
พยายามเงียบ
โอ้ยมัน
ๆไอ้นี่กูกำลังเดินรอบตึกอยู่
อืมกูเห็นแล้ว
คือกูพยายามพูดทีละคำเพราะ
อืมกูรู้แล้ว
ถ้า เพราะถ้าพูดรวดเดียวมันจะดัง
พูดเลยพูดเลยพูดเลย
ขี้เกียจกลับไปเดินใหม่
คอยโทร
กระซิบในเกมอะ
มันน่าจะมีอะไร
กูว่าเดี๋ยวมันก็พุ่งมาไอ้สัตว์สักที่หนึ่งอ่ะ
ตอนนี้คือมึงกำลังกัดฟันพูดเหมือนกูใช่ไหม
ใช่กูกูไม่อยากกรี๊ดไอ้สัสเพราะกูดูมึงแค่สองคนนะ
อืม
แล้วกูแบบเสียงสุดเลยเนี่ยไอ้เหี้ยได้ยินทุกอย่างเลย
อืม
เขาพร้อมรับมือว่ะจริงๆก็ไม่หรอก
มีมีคนเดินตามปะ
น่าจะ เคยเดินทางขวา
ไกลมาก เฮ้ย
อย่า
โอ้โหไอ้เหี้ย โอ้โหไอ้เหี้ย โอ้ย
ภาพแม่ง
ไกลมาก ไกลมาก
น่าเลย ต้นไม้
ไกลในขั้นที่แบบ จะกอดกันแล้วไอ้เหี้ย
อืม ถ้ามึงอยู่ตรงนี้กูกอดมึงไปแล้ว
แม่งมาอีกแล้วเสียงโทรศัพท์
จ้า ไอ้กวางเชี่ย
เอาอีกแล้วนะอีกวางไอ้เหี้ยนี่ กวางตัวเดิมเลยเอ้ยไม่ใช่ดิตัวนี้มันสีดำมันมันสีขาว
ไม่ตัวเดิม มันเป็นระบบเกมที่วางไว้แล้ว
เป็นระบบสุ่มที่เหี้ยมากมาแน่ไอ้เหี้ยกับพริบนี้
อืม จะสิบนาทีแล้ว
ไอ้เหี้ยเสียงเหี้ยอะไรคืดคืดอยู่เนี่ย
อย่าไปสนใจมัน มันก็แค่ เสียงที่ล่อเรา เราก็แค่ ต้องเดินไปเรื่อยๆ
โอ้ยโอ้ย
ไอ้กวางเชี่ย
แม่งสองรอบแล้วกวางมันอยู่นี่ เหี้ย
สิบนาทีแล้ว กัดฟันหน่อย
ไม่ร้องไอ้เหี้ยไม่ร้องมาโอ้โหร้องอยู่ข้างหูเลยเหี้ย
อืม เมื่อกี้มันอยู่ตรงหน้าเลย
กูเนี่ยต้องร้องไม่ใช่มึงไอ้สัส
อ๋อ อืม อืม
อืมเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
มันทำให้กูกระสอบ มันกำลังทำให้กูกระสอบอยู่ เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเหี้ยอะไรอีกอะ
แม่งบินตรงหน้ากูเลย กูว่า คนที่มองภาพแบบนี้ อะไรอ่ะ เมื่อกี้มึงเห็นใช่ไหม เจมส์ เจมส์
เห็นไอ้สัตว์อย่าพูดมึงอย่าถามกูมากไอ้สัตว์กูกำลัง
ทำไมคนที่แขนกูมันขึ้น แปดนาทีแล้ว แค่แปดนาที นั่นใคร ต้นไม้
ใครเหี้ยอะไรต้นไม้มึงมึงถามว่าใครต้นไม้เนี่ยนะโอ้ย
สัตว์
อี
ควย
เหี้ย
เฮ้ย ควย
สัตว์สองทีเลยไหมง
ตอนนี้หลังกูตุง
อืมอือหืออือหืออีสัตว์เอ้ยปวดกระดูกอ่ะปวดกระดูกด้านขวาด้านซ้ายอ่ะ
อร่อยไหม อืมบีบซะ ไอ้บ้าไหนมันเอาตู้กดน้ำมาไว้แถวนี้
อีกแล้วเอาอีกแล้ว
สวัสดีเจ๊ ขอเข้าไปกอดหน่อย มันคืออะไร เชี่ย กูนึกว่าตายแล้ว กูคิดไปเอง หรือว่าภาพกูมันไม่ชัด
มันอยู่ข้างหน้าใช่ไหมนะ
ไม่ แค่ไม้ นี่กูพูดเบาจน โอเค หลอดเสียงยังขึ้นอยู่ ตอนนี้หกนาทีแล้ว อือหือ
ยิงแล้วไอสัตว์กระซิบอยู่แล้ว โอ้ยยังไม่ไหววะ
อืม มีเสียงฟ้าร้องด้วย สมจริงไปไหน
ฝนจะตกแล้วเฮีย
อืม มีคนโดนเด้าตูดแล้ว
แม่งวิ่งผ่านหลังเลยเฮีย สงสัยไอ้ที่กรีดเมื่อกี้แน่ๆเลยวิ่งผ่านหลังไป
อืม ฮ่า ห้านาทีแล้ว
อะไรอ่ะ
ไม่รู้
ฮะเฮียอะไรเนี่ย
มั้ง
ที่นั่งเหรอ
น่าจะ เชี่ย คนที่มองภาพอะไรซิกเน็ตคงอ้วกแตก
มันจะอ้วกกันไอ้เฮีย
อืม มาเจ เดี๋ยวเข้าไปปอบ สัตว์
สัตว์กรีดเฮียมันจะกรีดที่แรงหนาเนี่ย
อืม มันไม่ปอบกู มันไม่ให้กูปอบ
แม่งกรีดใส่ไอ้สัตว์
ค่อยๆเหยียบ อือหือ
เอาอีกแล้วไอ้เฮีย แม่งโดดใส่หน้าช่วยใช่ตรงนี้
อืม
เป็นสิบแปดนาทีที่โคตรทรมานไอ้เหี้ยเอ้ย
ตอนนี้สี่นาทีแล้ว อืมทนอีกสี่นาที เห็นว่า วันนี้ยังอยู่ในขั้นพัฒนา อยู่เลย โอ้ย ทำไมมันนานจัง เจมส์
อืม
ถามหน่อยว่ามันเห็นชัดไหม
ก็ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
อืม
มันก็เป็นเหมือนที่มึงพูดอะแม่งแปลกๆไอ้เหี้ยแต่เวลาผีพุ่งเข้ามานี่เต็มตาเลยเหี้ยถึงแม้กูจะพับจอบ่อยก็เหอะแต่กูแบบเสียงแม่งเหี้ยจัดอะ
อืม สองนาทีแล้ว
อืม
อืม
เสียงเหี้ยอะไร
เมื่อกี้มีตัวอะไรไม่รู้ แตกข้างซ้ายกู
มีเสียงเด็กร้องไห้ด้วย
เชี่ย ผีเด็กเป็นสิ่งอะไรที่กูไม่อยากเจอ
เชี่ยอะไรเมื่อกี้
ไม่รู้ มาทีโฟสตรงหน้ากู มึงคิดว่ากูจะกลัวเหรอ มึงเห็นไหมเจมส์เฮ้ยอะไรอ่ะ
นอนกิ้งอยู่จังหวะเมื่อกี้มันคืออะไรวะที่มันตัดภาพแบบไม่เห็น
โอ้ยเชี่ย เกือบเมื่อกี้กูติดขาโต๊ะ ดังกึบสีแดงเลย
โอ๊ย
เอ้า
What the fuck
เหมือนมันพอกรอบมา
ไอ้เชี่ยแม่งไอ้เซิร์ชแก้ผ้าเลยนะรอบเนี้ย
อืม เสียใจจังกูไม่ได้แก้ด้วย
ไอ้เชี่ย สองนาทีสุดท้ายแม่งเอาสุดด้วย โอ้ย
มึงไม่จูบกูเลยวะ
เหี้ย
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว เอาหมาเห่า
หมอไอ้สัตว์
แต่ว่าธรรมดา
เอาอีกแล้วไอ้สัตว์
อืม เสียงก็เข้าหน้ากูนะ
ไอ้เชี่ยกูไม่โอเคมึงรีบๆจบ อืมไอ้เชี่ยคอมโบ
ทั้งแมงมุม
คอมโบ แม่งทั้งแมงมุมทั้ง
ทีโพส
คน
จิ๊ด
ไอ้สัตว์ เดินต่อเดินต่อ
ฮะ ไม่ใช่ว่าจบแล้วเหรอ เช้าแล้วเนี่ย
โอ้เหี้ย
แค่นี้ ทำไมกูรู้สึก ระแวงจัง
มัน
เหมือนว่ามันยังไม่จบ
ใช่
จริงดิ
ไอ้เหี้ยกวนตีนวะเนี่ยเกมมึงหมดแล้วเนี่ย
กูไม่อยากอ้าปาก
ไอ้เหี้ยกูว่าแล้วกูว่าแล้วกูว่าแล้ว
ควายเกมกระจอกเกมกระจอก <laughs> เชี่ย อะไรเนี่ย คุณไม่ร้องเลยสำหรับตอนนี้ อยู่เอาชีวิตรอดในห้าสิบห้า ว้าว ไงต่อเนี่ย
อะไรนะ